เคยคิดกันไหมครับว่าถ้าเกิดวันหนึ่ง ของที่เราให้เพื่อนยืมไปดีๆเนี่ย ดันถูกยึดไปใช้หนี้แทนเพื่อนซะงั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนาทางกฎหมายที่เกิดขึ้นจริงในบ้านเรานี่แหละครับ เรื่องมันเริ่มง่ายๆจากทีวีแค่เครื่องเดียว แต่ตอนจบเนี่ยซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ของก็ของเรา แต่กลับต้องมารับผิดชอบหนี้ของคนอื่นซะงั้น เอ๊ะ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วกฎหมายจะช่วยเจ้าของตัวจริงได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ เรื่องนี้มีตัวละครหลักๆอยู่ 3 คน เริ่มจากคนแรกเลยนายแดง คนนี้แหละครับคือเจ้าของทีวีเครื่องที่เป็นต้นเรื่องทั้งหมด คนต่อมาก็คือนายดำ เป็นเพื่อนกับนายแดงนี่แหละครับ เขาแค่ขอยืมทีวีเพื่อนไปดูบอลโลกเฉยๆเลยนะ เป็นเรื่องง่ายๆระหว่างเพื่อนกัน ตอนแรกก็ดูไม่มีอะไรซับซ้อนเลยใช่ไหมครับ และคนสุดท้ายที่เข้ามาในสมการนี้ แล้วก็ทำให้เรื่องมันวุ่นขึ้นมาทันทีก็คือนายเหลือง เขาเป็นเจ้าหนี้ของนายดำครับ และการทวงหนี้ของเขานี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องวุ่นๆทั้งหมด ทีนี้เหตุการณ์มันเดินเร็วมากเลยครับ วันแรกนายดำเพิ่งยืมทีวีไป 10 วันต่อมาเท่านั้นแหละครับ เจ้าพนักงานบังคับคดีมาเคาะประตูบ้านนายดำเลย มาพร้อมกับเจ้าหนี้ด้วยนะ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ นายแดงเจ้าของทีวีตัวจริงอะอยู่ต่างประเทศ ติดต่อก็ไม่ได้ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับทีวีของเขาก็ถูกยึด แล้วก็ถูกเอาไปขายทอดตลาดตามคำสั่งศาลไปเรียบร้อย ที่สำคัญคือนายดำน่ะพยายามบอกแล้วนะครับ เขาบอกเจ้าหน้าที่ไปตรงๆเลยว่าทีวีเครื่องนี้ไม่ใช่ของผม แต่ก็นะครับไม่เป็นผล เจ้าหน้าที่ก็ยังเดินหน้ายึดต่อไป แล้วไอ้การที่เขาห้ามไม่สำเร็จนี่แหละครับ มันจะกลายเป็นประเด็นสำคัญของเรื่องเลย แล้วทีวีของนายแดงถูกขายไปได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ นี่เลยครับ 3,000 บาทถ้วน อาจจะฟังดูเหมือนไม่เยอะนะครับ แต่เงิน 3,000 บาทนี่แหละ ที่กลายเป็นศูนย์กลางของปัญหาทางกฎหมายทั้งหมด แล้วก็จะชี้ชะตาของทุกคนในเรื่องนี้เลย เอาละสิครับ พอเรื่องมาถึงจุดนี้คำถามก็คือ แล้วนายแดงที่เป็นเจ้าของตัวจริงจะทำยังไงได้บ้าง จะเอาทีวีคืนได้ไหม หรืออย่างน้อยๆอ่ะขอเงิน 3,000 บาทคืนมาได้หรือเปล่า และนี่คือคำตอบจากมุมกฎหมายที่อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันไม่แฟร์เลยคำตอบสั้นๆก็คือได้ครับ ในทางกฎหมายนะณจุดนี้นายแดงทวงทีวีคืนก็ได้ จะเอาเงิน 3,000 บาทก็ได้อีกทำไมล่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ เหตุผลมันอยู่ที่พลังของการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาลครับ คือต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนที่จะมีการประมูลเนี่ย แน่นอนว่านายแดงเป็นเจ้าของทีวี 100%แต่พอค้อนประมูลเคาะลงไปเปรี้ยงเดียวเท่านั้นแหละครับ กรรมสิทธิ์หรือความเป็นเจ้าของของนายแดงก็คือ จบสิ้นสุดลงทันทีเลย กฎหมายบ้านเราจะคุ้มครองคนที่ซื้อของจากการขายทอดตลาดโดยสุจริตทันทีครับทำให้เขากลายเป็นเจ้าของคนใหม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลย สรุปง่ายๆก็คือ ข้อแรก พอขายไปแล้ว คนซื้อก็คือเจ้าของคนใหม่ ได้รับการคุ้มครองเต็มที่ ข้อ 2 ถึงแม้นายแดงจะมีเหตุผลที่ดีมากๆว่าทำไมถึงคัดค้านไม่ทัน เช่นอยู่ต่างประเทศ แต่ในทางกฎหมายก็คือ เสียสิทธิ์ไปแล้วครับ แล้วเงิน 3,000 บาทล่ะ เงินก้อนนั้นก็จะถูกส่งไปให้เจ้าหนี้ ก็คือนายเหลือง เพื่อหักหนี้ของนายดำโดยอัตโนมัติเลยครับ มาถึงตรงนี้เรื่องก็ดูเหมือนจะจบแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะครับ นายแดงก็ซวยไป เสียทีวีไปฟรีๆ ส่วนนายเหลืองก็ได้เงินใช้หนี้ไป win-win ยกเว้นนายแดงคนเดียว แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องยังไม่จบแค่นี้ มันมีอีกมุมหนึ่งที่เรายังไม่ได้ดูกัน ก็คือมุมของนายดำไงครับหนี้ที่เขาต้องจ่ายให้นายเหลืองเนี่ยอยู่ดีๆมันก็ลดลงไป 3,000 บาท จากทีวีที่ไม่ใช่ของตัวเอง และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องเลย คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แบบนี้ก็ได้เหรอหนี้ของคนหนึ่งถูกจ่ายด้วยของของอีกคนหนึ่งเนี่ยนะ แล้วจะให้เรื่องมันจบลงแบบนี้จริง ๆ เหรอ นี่แหละครับคือจุดที่กฎหมายต้องหาทางออกที่ชาญฉลาด เพื่อคืนความยุติธรรมกลับมา และทางออกที่ว่าก็คือหลักกฎหมายที่ชื่อว่าลาภมิควรได้ครับ ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดหน่อย แต่คอนเซปต์มันง่ายมากเลยครับ มันแปลตรงตัวเลย ลาภก็คือผลประโยชน์ มิควรได้ก็คือไม่ควรจะได้มา สรุปคือ เมื่อใครบางคนได้ประโยชน์ บนความซวยของคนอื่น โดยที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์จะได้ประโยชน์นั้นมาตั้งแต่แรก กฎหมายต้องเข้ามาจัดการครับ ลองมา checklist ตามหลักการนี้กันทีละข้อนะครับ ข้อแรก นายดำได้ประโยชน์ไหม ได้แน่นอนครับหนี้ลดไปตั้ง 3,000 ข้อ 2 ประโยชน์นั้นมาจากความเสียหายของคนอื่นหรือเปล่า ใช่เลย มาจากการที่นายแดงเสียทีวีไป ข้อ 3 อันนี้สำคัญสุด นายดำมีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะได้ประโยชน์นี้ไหมคำตอบคือ ไม่เลย เพราะทีวีไม่ใช่ของเขา และเมื่อครบ 3 ข้อนี้ก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ นายดำต้องคืนประโยชน์ที่ได้มานั้น ซึ่งก็คือเงิน 3,000 บาท คืนให้กับนายแดงนั่นเองครับ หลักการที่ว่ามาทั้งหมดนี้ไม่ได้คิดขึ้นมาเองลอยๆนะครับ แต่ว่ามันมีบัญญัติไว้ชัดเจนเลยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 406 ซึ่งหัวใจของมันก็คือ ถ้าใครได้อะไรมาแบบไม่มีเหตุผลทางกฎหมายรองรับ แล้วทำให้คนอื่นเขาเสียเปรียบ ก็ต้องคืนเขาไปซะ มันคือหลักการพื้นฐานที่ทำให้ทุกอย่างกลับมาสมดุลและยุติธรรมครับ ดังนั้นนะครับถึงแม้ว่าการจะไปเอาทีวีเครื่องเดิมกลับมาคืนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะมันถูกขายไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนายดำก็เลยไม่ต้องรับผิดชอบหาทีวีมาคืน แต่นี่คือบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้ครับนายแดงที่เสียทีวีไปแม้จะไม่ได้ทีวีคืน แต่ก็มีสิทธิ์ได้เงิน 3,000 บาทจากนายดำแทน ส่วนนายดำที่หนี้ลดลงไปฟรีๆก็เกิดหน้าที่ใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือต้องจ่ายเงิน 3,000 บาทนั้นคืนให้นายแดงเพื่อนของเขา เห็นไหมครับว่าสุดท้ายกฎหมายก็เข้ามาจัดระเบียบให้ทุกอย่างมันแฟร์และลงตัวจนได้ เรื่องนี้เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้คิดตามกันครับว่ามันเป็นไปได้ด้วยเหรอที่ทุกอย่างทำถูกกฎหมายเป๊ะๆทุกขั้นตอน แต่ผลลัพธ์สุดท้ายกลับไม่ยุติธรรม ซึ่งกรณีนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าเป็นไปได้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ กฎหมายเองก็รู้ว่าช่องว่างแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ และได้เตรียมเครื่องมืออย่างลาภมิควรได้เอาไว้เพื่ออุดช่องว่างนั้น เพื่อยืนยันหลักการสำคัญที่ว่าในท้ายที่สุดแล้ว ความยุติธรรมจะต้องหาทางของมันจนเจอเสมอครับ